ว้าวว้าว โอ้โอ้ลิฟโอ้ ชี่ลิฟ มี cutscene ด้วยเฮ้ยทำดีนะเนี่ยทำดี โอ้วิ่งเลย ว้าว มาแล้ว โอ้อันนี้ต่อจากเกมหลักนะถ้าเป็นเกมหลักเนี่ยก็จะเป็นการตกลิฟต์เนาะอันนี้จะเป็นเกม fan-made นะครับที่เขาทำขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Doors เวอร์ชัน fan-made นะครับเป็น Doors ชั้นที่2นั่นเองชั้นใต้ดินนั่นแหละ เฮ้ยมี crucifix ด้วย เก็บได้ไหม ก็ crucifix ขอได้ไหม เอ๊ะ crucifix เสีย90 Robux ไม่มีตังเลย โอ้ โอเค ฉันรู้ว่าพวกนายเล่นเป็นน่ะฉันขอเดินตามพวกนายละกันนะอันนี้ฉันเล่นครั้งแรกประตู101เอาละครับนี่คือประตูโอ๊ย เฮ้ยอะไร หัวใจวาย <laughs> ฮะ อะไร อะไร โดนอะไรกัน โรนัลโด โรนัลโด เฮ้ยอุ้ย โว้วมีซ่อนตรงนี้ด้วยแฮะ โหไม่รู้เนี่ยเราต้องเดินเช็คดีๆมันมีมุมซ่อนของมันด้วยนะครับ ดึงลิเวอร์แล้วไงต่อ เฮ้ยรอด้วยดิ รอฉันด้วยเมื่อกี้เหมือนเห็นโรนัลโดด้วยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย อะไร ว่าทำไมเสียงดังจัง อะไรว้าย โอ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร ลาวาบักบริการเติม Robux rate สูงและราคาถูกไม่ว่าจะเป็น VIP Server rate 5 ขั้นต่ำ 20 บาท ID Pass ขั้นต่ำ 13 บาท มีพรีเมียมไม่สามารถเติมได้นะครับและถ้าหากลูกค้าที่มี rank VIP หรือ 15,000 XP จะได้รับส่วนลด 5% จากการสั่งซื้อนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่สนใจลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค เริ่มใหม่เลยทีเดียวเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้เราไม่รู้อะไรเลย เมื่อกี้โดนผีอะไรก็ไม่รู้ด้วยใครรู้ก็ช่วยบอกผมด้วยนะไอตัวเมื่อกี้ก็ตัวอะไร โอ้ย โบ ทำอะไรได้อะ ห้องมันแรนดอมมั่วด้วยสิ แถวนี้หรือเปล่า เฮ้ย What ทำไมถึงมีประตู100อยู่ตรงนี้ ฮะ เอาเขาเป็นอะไรกันนะ อ๋อแอบ ทำไมแอบกันนะ มีผีเหรอ ทำไมอ่ะ มัวเลย เฮ้ยผมไม่รู้อ่ะผมจะเล่นไงวะ <laughs> โอ้ แอบด้วยดิ เฮ้ยอะไรอะแอบก่อน <laughs> ระบบสมจริง แอบอะไร รอโจ้ด้วย กลัวผี โจ้ไม่อยากอยู่คนเดียว โดน jump scare อกแตกตายนะ อุ้ยอะไร cutscene อีกแล้ว What เกิดอะไรขึ้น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  อุ้ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เอ้ยคนหนึ่งไปไหนอะ มาหรือยัง โอเค ฝั่งนี้ไง Let's go โอ้โห ห้องโคตรเชี่ย ไปลุยครับ เฮ้ยแอบด้วยแอบด้วยอะไรเกิดอะไรขึ้นโอ้ โอ้โอ้ ว้าวว้าวว้าวโอ้ โอ้อืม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  โอ้ โอ้ทุกอย่างมันเร็วมาก เกือบตายแล้ว เฮ้ยผีตัวนี้ ยังไม่เคยเห็นในเกมหลักนะมันไวมากเลยไวกว่า Ambush อีกโอ้โห ผีน่ากลัวจริง ตัวเมื่อกี้เราจะตั้งรับมันยังไงวะ <laughs> ถ้าเราไม่มีที่ซ่อนนะ ตามอยู่ครับไม่ได้ทิ้ง เฮ้ยนี่มันเคยเล่นเว้ย เดินตามเลย ชิ ตึงมาก โอเคเดินไปเรื่อย มีที่แอบให้แบบ ไม่พอแล้วมั้งไม่พอนี่หว่า บันได โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เหมือนยัง อ๋อให้ทำไงอะเพื่อนตายแล้วอะเราก็ต้องไปต่อใช่ไหม โอ้แย่แล้วอ่ะเหลือคนเดียวอ่ะผมเล่นไม่เป็นด้วยดิ ทำไงอ่ะ กลัวผีด้วย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วแอบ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  เฮ้ยผมแอบแล้วโอ้โอ้ โอ้ ทุกอย่างมันเร็วมาก ไปต่อครับ ห้องนี้อีกแล้วอ่ะ ไป เฮ้ยอะไรอ่ะมันต้องสู้กับมันยังไง ต้องสู้กับมันยังไง ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์แมปก็จะทิ้งให้ใต้คลิปนะครับผมยังเล่นไม่ผ่านเดี๋ยวค่อยมาแก้มือขี้แตกเลยตกใจหมดเจอตัวเมื่อกี้แก้ทางไม่เป็น